มันมีเรื่องใหญ่คุณผู้ชมฮะเรื่องหนึ่งโหโหดมากผู้ป่วยติดเตียงถูกฆ่าตายเมคือจิวนี่ขอแทรกเรื่องนี้หน่อยเถอะเพราะผมรู้สึกว่ามันเหี้ยมผิดมนุษย์มนาคือผู้หญิงท่านนี้คือคุณป้าศรีไพรอายุ
ค่ะ
53 แกป่วยเป็นคนติดเตียงคุณผู้ชมฮะแล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปเจอแกโดนแทงตามตัวตามคอนะฮะศพแกโดนแทง10
ค่ะ
แผลแล้วแกป่วยเป็นโปลิโอตั้งแต่เด็กอะเม
ค่ะ
อันนี้คือเหี้ยมมากปรากฏว่าตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยเห็นบอกว่าเงินในบ้านแกหายไป 7,500 แล้วที่เหี้ยมที่สุดก็คือในห้องแกข้าวของกระจัดกระจายคือคุณผู้ชมฮะคดีนี้แปลกๆเหมือนกันนะเพราะแกเดินไม่ได้แล้วทำไมต้องฆ่าแกปิดปากแกด้วยปรากฏว่ามันมียายนิตยาคนหนึ่งเป็นคนดูแลใช่ไหมคุณศรีไพรบอกว่าตอนเข้าไปป้อนข้าวตอนเช้าอาบน้ำตอนเย็นจนกระทั่ง3
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
วันที่ผ่านมายอมรับตัวเองประสบปัญหาใช่ไหม
อืม การเงินใช่ค่ะ
จึงขอยืมจากน้องสาวคนตาย 7,500 จนบ่ายวันนี้ตัวเองเข้ามาป้อนข้าวและนำเงินมาคืนโดยฝากไว้กับทางด้านของคนตายและหลังจากนั้นตอนจะเอาเงินมาฝากใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
เห็นบอกเปิดประตูเข้ามาจะมาอาบน้ำให้คนตายเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าเจอคนตายคุณยายศรีไพรค่ะถูกทำร้ายร่างกายนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วก็เลยรีบไปบอกน้องสาวผู้ตายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนี่แหละค่ะ
เอ้า มีวงจรปิดด้วยใช่ไหมไหนเมย์ไล่เลียงซิมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ คือวงจรปิดเป็นอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกับทางด้านของครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาสงสัยว่าจะเป็นปมเรื่องฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่าก็ต้องสงสัยทุกคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในบ้านรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ตายนะคะมันก็เลยมีกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวกับคุณนิตยาคุณนิตยาเนี่ยแกต้องมาดูคุณป้านิตยาแกต้องมาดูแลทางด้านของผู้ตาย
นี่แล้วแกก็ต้องขอยืมเงินด้วยใช่ป่ะ
รอบเช้าใช่รอบเช้ากับรอบเย็น4 โมงเย็นแต่ปรากฏว่าก่อนที่จะไปรอบเย็นบ่าย4 โมงแล้วไปเจอศพเนี่ยบ่ายโมง 35 นาทีจะเห็นว่าป้านิตยาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านของตัวเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเห็นอาบังเป็นใครอาบังเป็นคนปล่อยเงินกู้ในพื้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันที่2ตามมาไม่แน่ใจว่ามาปล่อยเงินกู้หรือมาเก็บเงินกู้
เอ้า หรือมาตามนิตยาป่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่สงสัยกันอยู่แล้วเห็นว่ามาคุยกับบ้านของทางด้านป้านิตยาอยู่ประมาณ2
อ๋อ
นาที
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอบังก็ขี่รถออกไปนี่เป็นเวลาบ่ายโมง 35นะคะแล้วตอนบ่าย 4ทางด้านของป้านิตยาก็ถึงไปที่บ้านคนตายแล้วเจอศพ
เพื่ อจะไปอาบน้ำ
ใช่ไปป้อนข้าวไปอาบน้ำเนี่ย
เอา แล้วสุดท้ายคือใครเนี่ยล่าสุดวันนี้ทางพี่สาวเขาพาเข้าไปสำรวจบ้าน
ค่ะ
เอางี้ก่อนคือนิตยาเนี่ยคือคนที่อยู่กับคนตายเช้ากับเย็นและเห็นศพ
แล้วเห็นศพใช่ค่ะ
แกก็ยอมรับว่าแกต้องไปยืมเงินจริงใช่ไหมนิตยาเล่าว่ายังไงบ้างครับเมย์
ใช่ค่ะ ทางด้านของป้านิตยาเมื่อกี้ค่ะที่เล่าไปแล้วบอกว่าได้ยืมเงินน้องสาวผู้ตายมา 7,500 แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินจริงนะคะซึ่งก็มีเสียงของป้านิตยานะคะจะฟังไหมคะตอน
เดี๋ยวก่อนฟังเสียงคือแจ้งให้ทราบตอนบ่าย 2:30 นตำรวจบ้านโป่งราชบุรีลงตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะฮะตำรวจไปเอาตัวป้านิตยาแม่บ้านนะฮะซึ่งดูแลคนป่วยติดเตียงเนี่ยนะฮะมาชี้จุดว่าเจอศพตรงไหนทำอะไรตกใจยังไงนิตยาเนี่ยได้เดินผ่านโลงศพของผู้เสียชีวิตก่อนจะมีการตะโกน
ค่ะ
ไปที่โลงศพจับใจความไม่ได้อีกฮะ หมายความว่ายังไงเขาเอาศพไว้ที่นี่เหรอเมย์
ก็คือเหมือนกับว่าเดินผ่านโลงศพของผู้เสียชีวิตน่าจะเอาไว้ที่ทางด้านที่บ้านนี่แหละค่ะ
ไหน มีบรรยากาศตอนนิตยาเดินเข้าบ้านด้วยทีมงานเจอภาพหรือยังครับ นิตยาตอนเดินเข้าบ้าน เห็นบอกว่านิตยาเองเนี่ยมีการตะโกนด้วยแล้วเขาก็ชี้จุดอันนี้คือหลังบ้าน
อันนี้ไปชี้จุดหลังบ้าน
นี่แล้วเขาตะโกนอะไรไม่รู้ตรงข้างโลงศพมีเสียงไหมเปิดเสียงหน่อยสิ
ออนมายัง ออน ไม่สอนกูนะมึง
นัตตี้ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ให้เข้า
ชมฮะจับใจความไม่ได้
อืม
และประเด็นก็คือ เนี่ยนี่ฮะเขาเอาแกไปชี้จุดเดี๋ยวประมวลคู่กันกับชี้จุดเลยนะฮะหลังจากชี้จุดเสร็จแล้วตำรวจได้พานิตยาออกจากบ้านเพื่อขึ้นรถกลับไปที่โรงพักนักข่าวถามนิตยานะครับซึ่งเจ้าตัวตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นบอกป้าไม่เครียดเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุตัวเองเนี่ยมาเอาอาหารให้คนตายกินประมาณเที่ยงแล้วกลับบ้านก่อนที่จะมาบ้านผู้ตายอีกครั้งตามวงจรปิดที่ช่อง8ได้มาคือตอนเย็นแล้วก็มาเรียกผู้ตายแต่เขาไม่ตอบป้าชะโงกเข้าไปดูเห็นเขานอนอ้าปากใจคอไม่ดีจึงมีการขับรถไปเรียกน้องสาวคนตายให้มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าคนป่วยติดเตียงมันโหดตรงที่มันแทงคนป่วยติดเตียงเนี่ยแหละเนี่ยฮะอันนี้คือตอนชี้จุดป่ะมีเสียงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามีตอนชี้จุดเดี๋ยวเปิดมาเลยเปิดมาเลย
ป้าพูดเสียงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องมาส่งเสียงดัง
ไม่ได้ส่งเสียงดัง
ผมยังพูดเสียงธรรมดาป้ามาส่งเสียงดัง
ไม่ได้ส่งเสียงดัง
พูดธรรมดาน่ะ ไม่มาส่งเสียงดัง ไม่ได้กล่าวหาว่าป้ากระทำผิดเลยนะเพียงแต่คือว่าอยากจะให้ป้าดูว่าเดินมาในห้องทำอะไรมั่งทำอะไรมั่งทำให้ผมดูหน่อยแค่นั้นแหละผมจะรู้ป้าเดินมายังไงหยิบอะไรมา
ไม่ ไม่ได้หยิบอะไรมาไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาบอกว่าหยิบอะไรมา
ก็คุณ
ป้าก็ปฏิเสธก่อนเพื่อนเลยนะ
ไม่ใช่ก็ป้าค่ะ
ตัวร้อนเหรอ
ไม่ร้อนก็คุณตำรวจถามอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยากให้พาไปชี้จุดว่าคุณเข้ามาทำอะไรมั่งที่คุณตัวร้อนไปหมดทุกเรื่องเลย
ไม่รู้ อันนี้ฉันก็ฟังไม่ได้
ไป
เหมือนแกขึ้นเสียงกับตำรวจ
อืม
ตำรวจก็บอกตัวร้อนเหรอตัวร้อนเหรอ แล้วมันน่าสนใจที่ว่าแกมาตอนเที่ยงด้วยไง
อืม
วงจรปิดใช่ไหมและแกมาตอนเย็นอีกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่แกมาตอนเย็นอีกรอบ
และแกอ้างว่าตอนเย็นกลับมาคือเป็นศพแล้วทีมงานเปิดภาพตอนเที่ยงบ่ายๆดิที่นิตยาย้อนกลับมาบ้านอ่ะเพราะปกติต้องมาเช้า
เพียงแต่
ค่ะ
ป้อนข้าวแล้วแกย้อนกลับมาตอนเที่ยงถูกไหมฮะแล้วค่อยมาตอนเย็น
ค่ะ
แล้วปรากฏศพโดนแทง10 แผลแล้วแกไปโวยวายกับตำรวจตำรวจก็บอกตัวร้อนเหรอ
อืม
คือเหมือนร้อนตัวเหรอเหมือนตำรวจกำลังจะถามไปชี้จุดไม่ต้องมาขึ้นเสียงกับตำรวจ หลังจากนั้นตอนหิ้วนิตยาออกมาแกให้สัมภาษณ์และแกก็บอกว่าแกไม่เครียดฟังเสียงตอนหิ้วตัวนิตยาออกมาหน่อยแกยังไม่ผิด
ไม่เห็นคนร้ายหรอกป้าป้อนข้าวเสร็จแล้วป้าก็คือกลับบ้าน
มาเจอแกตอนที่แกเป็นศพอะป้าในสภาพยังไงบ้างตอนนั้นเราเห็นยังไงบ้าง
ป้าก็ดูไม่ถนัดป้าเรียกเขา
อืม
อ้อนอ้อนอาบน้ำเขาก็ไม่พูดเขาก็ธรรมดาเขาจะขานอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วป้าก็ ป้าก็เข้าอ้อนอ้อนก็เข้าไปชะโงกดูเห็นนอนแบบเห็นอ้าปากป้าก็วิใจไม่ดีเรียกมันก็ไม่ขานก็เลยมาเรียกน้องเขาบ้านเนี่ยค่ะ
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เราไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน แล้วเราก็อยู่ด้วยกันนานแล้วก็รักกัน
ไอ้เรื่องเงินเรายืมใครอะไรยังไงนะ
มันไม่เกี่ยวหรอกอันนั้นมันไม่เกี่ยวเพราะว่า
เรายืมคนตายหรือยืมน้องเขา
น้องแล้วก็เอามาให้เขาให้กันอย่างนี้ประจำไหม
คนร้ายมันเอาเงินอันนี้ไปด้วยหรอ
คนชื่อนิตยานี่มีคดีแล้วนะแต่นิตยาดีๆมีเยอะนะ
อืม
เดี๋ยวคนดูงงนิตยานี่ยังจับไม่ได้เลยนะรัตนาธิเบศใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ฮุนเซนไล่เยอะๆๆนิตยายังจับไม่ได้เลยจนถึงป่านนี้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะหลานของนิตยาบอกป้าชอบเล่นพนัน
ใช่
อ้าวยังไงครับเมย์
หลานของผู้ตายค่ะคุณยายศรีไพรบอกว่าจริงๆนิตยาเนี่ยเขาเป็นคนชอบเล่นการพนันเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมาเล่นการพนันกับยายของเขาซึ่งอีกคนนึงกับผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนตำรวจไปเจอเนี่ยปรากฏประตูหลังบ้านกับหน้าต่างห้องนอนของหลานสาวผู้ตายเนี่ยถูกเปิดออกมาก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะเข้าออกด้านหลังบ้านหรือเปล่า
แล้วนิตยามันมาทำไมตอนเที่ยงบ่ายๆ
คือเขามีหน้าที่ที่ต้องมาดูแลคุณยายศรีไพรผู้ตายเพราะว่าติดเตียงใช่ค่ะตอนเช้ารอบหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายรอบหนึ่งแต่นิตยาเนี่ยป้านิตยาแกอ้างว่ามีเด็กผู้ชายวัยรุ่น2คนก่อนหน้านี้
อ๋อให้ข้าว อ๋อ
2-3 วันเหมือนมาเวียนวนดูที่บ้านของผู้ตายแกก็ให้การแบบนี้แต่หลานบอกว่าป้านิตยาติดพนัน
ติดพนัน อ่ะฟังเสียงหลานหน่อยฮะ
ดูเป็นคนโมโหร้าย
เป็นยังไงครับ
ครับ น่าจะนะพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้เขาไปชี้จุดเราเห็นเขาคุยกับตำรวจเราว่ามันมีพิรุธอะไรยังไงไหม
ผมไม่ได้เดินเข้าไปดูนะเมื่อกี้
ครับพฤติกรรมคุณป้าก่อนนั้นเขายุ่งเกี่ยวกับเรื่องมีการเงินปัญหาการเงินมีการพนันมีอะไร
เขาเล่นตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วนะเขาก็เล่นกับยายผมมาแล้วแต่ยายผมเสียแล้ว
ยายอีกคนนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นเขาเสียเยอะไหมเวลาเขาเล่น
ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ไปด้วย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วล่าสุดเขาไปเก็บเสื้อของนิตยามานะฮะเพื่อเก็บหลักฐานอ่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน
ค่ะ ใช่ในวันเกิดเหตุ